จับงูครับจับงู
เอาเชือกไปดูฝั่งนู้นก่อน
บังพระพัดลมเอาอะ เออไม่กัดหรอกนะ
ไปฝั่งนู้นเลยมั้ง
บังไปฝั่งนู้นแล้วบัง
ครับ
ไปป่ะบัง
หนีไปบ่บัง
โอ้โหอยู่ดู
หัวไปไหนล่ะ หัวไปฝั่งนู้นคุณไปฝั่งนู้นแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยผิด
บังบังระวังโดนบัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังไปเลยบังเดี๋ยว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  เริ่มเริ่ม
เต็มเต็มมานี่เต็ม
ได้ยังได้แล้วได้แล้วมามาออกมาเลยออกมาก่อนเอา ดึงมา
งูทางมะพร้าวนะครับเป็นงูทางมะพร้าวครับ
ดึงดึงมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยจับงู จับงูก่อนมันไอ้นี่มันฉกไป เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนขึ้นบนมา ปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือกแล้วเลื่อนขึ้นบน ปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหม อ่ะ ล็อกไว้เลยล็อกแล้ว
จับได้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยแรงเยอะชิบหายงูหูข่วย ยาว ดูตรงเยอะ
โคตรยาวอ่ะ
ฮะดึงตรงเยอะดึงไหม ดึงไว้อยู่
ยัง
ดึงเลยดึงเลย ดึงไม่ได้กลัวหัวมันขาดนะดิ
โอ้โคตรยาวอ่ะ
หมอมาไหน
เข้าพัดลมเหรอ
อยู่นู่น
กลางกลางกลางถ่ายรูปผม
คนนี้คนเยอะอะ เย้หมอยแล้ว หมองู
น้องงูนะครับ
รู้ยัง
ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย
ไปกระสอบเลย
ใส่กระสอบดำปล่อยสู่ธรรมชาติครับ
ไปปล่อยอยู่ไหนเนี่ย ก็
ผมจับอยู่
สะพานผ่าน
เอา
ปล่อยอยู่สะพานดำ
ปล่อยเอาเอายัง ปล่อยคลายแล้วนะเออ
กระสอบขาดรู้เรื่องอ่ะ
หลุดยัง
หลุดยัง
หลุดแล้วหลุดยัง
เรียบร้อย
มีมีเชือกไหมเชือก เดี๋ยวจับงูครั้งแรกในชีวิต
เย่
อืม
ครั้งแรกอยู่บ่
เออจริงๆไม่เคยจับเลยคนกลัวงูเลย
เอ้า แสดงว่าเคยจับได้ตรงที่สนามบอลแล้ว
ไอ้ก็กลัว ก็กลัวงูเลย
เคยกลัวงู คนเองกลัวงู
ไอ้เหี้ยมึง
เรียบร้อยไปปล่อยไปปล่อย
ลึกเลย เลยเหี้ยงูหัวโผล่
อยู่ซอยประปานะครับพิกัดซอยประปา ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งแปด
ตัวตัวมันใหญ่นะหมอเนาะ
เก้า
ไอ้นี่โคตรยาว
ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งแปด
ไอ้คือ โคตรยาวอ่ะ
อ่ะ
เก้า